นางพญาปลวกมาให้เบิ่ง อยู่ไหนวะ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ไอ้นางพญาปลวกมันจะอยู่ในนี่นะ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวจะแกะเบิ่ง เดี๋ยวจะผ่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะพาพี่น้องมาผ่าเบิ่ง มันเป็นจั่งใดทางในอะ พญามันจะอยู่ข้างในเนี่ยครับ นี่ นี่แหละครับ อันนี้คือพญาปลวกพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปผ่าเบิ่งกัน ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบใด สำหรับคนที่บ่เคยเห็นนะครับ สำหรับคนที่บ่เคยเห็น บางทีมันก็มีสองโตนั่นนี่ อยู่ในอันเดียวนี่ อยู่ในไอ้พญาปลวกอะ
เออ มันตีได้ก้อยได้อยู่เนาะ
เห็นฮูแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ เออ ตัวยังใหญ่เลยพี่น้องนี่ หมดละติ
ก้อยทางเทิงก็มีเด้ ก้อยล่างเด้อ้ายเอ้ย
นี่ครับพี่น้องนี่ มีตัวเดียว ครับ มีตัวเดียวพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆ นี่นะครับ พญาปลวกจะเป็น นี่ครับ เป็นแบบนี้พญาปลวก ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาเจ้าเอิ้นพญาปลวก ฮังหนึ่งมันจะมีตัวเดียว นี่ครับ มันจะอยู่ในฮู ข้างในมันจะเป็นฮูแบบนี้นะ นี่ ข้างในจะเป็นฮูแบบนี้ พญามันก็จะอยู่ข้างในฮู นี่ครับ มันมีประโยชน์แบบใดบ่ เป็นยาชูกำลังนะครับผม มันคล้ายๆว่ากินแล้วปึงปังอะพี่น้อง กินแบบสดๆเลยนะ มันที่หวานๆเนี่ย สุดยอดพี่น้อง มาลองกินเบิ่ง สำหรับคนที่บ่เคยกิน เดี๋ยวผมจะลองกินให้เบิ่งเด้อ โอ้ย ตอนผมอยู่ไอ้ภาคใต้ผมกินประจำนี่ มา กินทั้งโตเลยนะ กินมันที่มันหวาน ถ้าจะเด็ดหัวออกก่อนนะค่อยกิน ใส่ลงไปเลยพี่น้องนี่ หวาน บ่มีตัดต่อนะครับ หวานพี่น้อง มันจิมันๆ รสชาติมันจิมันๆ หวานๆ เค็มๆ นิดนึง เรียบร้อย โอ้ ได้การ จอมปลวกอันหนึ่งมันจะมีอันเดียวนะครับผม โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ มันเป็นยา กินแล้วปึงปังพี่น้อง โอ้ เห็นไปดองเหล้าแห่งคักครับผม ลองเหล้าขาวนี่ ดีเลย โอเคครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม EP หน้าเฮาจะไปหาปูกับหาหอย หาปูมาหมอกกันพี่น้อง ไป let's go.